สวัสดีครับ ก็มาถึง อี พี ที่สามแล้วนะครับ ของเรื่องการใช้นิ้วมือในการช่วยในการคำนวณทางคณิตศาสตร์สำหรับ อี พี นี้นะครับจะเป็นเทคนิคการคูณจำนวนระหว่าง หกถึงสิบ นะครับ ซึ่งสามารถคูณกันได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดคูณแปด แปดคูณเก้า เก้าคูณหก พวกนี้นะครับ อะไรที่อยู่ระหว่าง หกถึงสิบ นะครับ สามารถคูณกันได้เลยโดยใช้นิ้วมือของเราเนี่ยนะครับ เป็นตัวช่วยในการคำนวณนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมนะครับ หลักการก็คือเราจะนำนิ้วมือของเราขึ้นมาดังนี้นะครับ แล้วอาจารย์จะให้นิ้วโป้งแทนด้วยเลขหกนะครับ นิ้วชี้เป็นเลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขสิบที่นิ้วก้อยนะครับ ทั้งสองข้างเลย ดังรูปดังวิดีโอด้านข้างนี้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราจะนำตัวเลขอะไรมาคูณกันก็ตาม ให้เราเอาเลขทั้งสองเลขนั้นมาชนกันนะครับ ตัวอย่างเช่น เจ็ดคูณกับแปดนะครับ เราก็เอานิ้วมือทางด้านซ้ายที่เป็นเลขเจ็ดก็คือนิ้วชี้นะครับ มาชนกับนิ้วกลางของด้านขวา ตามวิดีโอนี้นะครับ จากนั้นด้านล่างที่อยู่ในวงสีเหลืองนะครับ ให้เรานับจำนวนนิ้วที่อยู่ในวงนะครับ ก็คือ ห้า นิ้ว ตรงนี้จะเป็นหลักสิบนะครับ แทนด้วย ห้าสิบ ส่วนด้านที่อยู่ข้างบน ที่เราเอานิ้วมาติดกันเนี่ยก็ให้นับด้านซ้ายกับด้านขวา แล้วเอามาคูณกันนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าด้านซ้ายก็จะเหลือ สาม นิ้วนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเหลือ สอง นิ้ว เอา สาม คูณด้วย สอง ก็เป็น หก เพราะฉะนั้น แปด คูณ เจ็ด ก็เป็น ห้าสิบหก นั่นเอง ลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เก้า คูณ เจ็ด เราก็เอาด้านซ้ายที่เป็นนิ้วประจำเลขเก้า ก็คือนิ้วนาง มาคูณกับ เจ็ด ที่อยู่ด้านขวาก็คือนิ้วชี้ เอามาติดกันอย่างนี้นะครับ นิ้วนางกับนิ้วชี้ จากนั้นที่อยู่ในวงนะครับ เรานับเลขที่อยู่ในวงสีเหลืองนะ ก็จะได้ว่ามีทั้งหมด หก นิ้ว ก็คิดเป็น หกสิบ นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนวงสีเหลืองนี้ ด้านซ้ายก็จะเหลือ หนึ่ง นิ้ว ส่วนด้านขวาเหลือ สาม นิ้ว ก็เอา หนึ่งคูณสาม ได้ สาม เพราะฉะนั้น เก้าคูณเจ็ด จึงมีค่าเท่ากับ หกสิบสาม ลองดูตัวอย่างต่อไปนะครับ สิบ คูณด้วย เจ็ด เราก็เอาด้านซ้ายนะครับ เป็นนิ้วก้อย เพราะนิ้วก้อยเป็นค่าประจำหลักเลขสิบนะครับ คูณด้วย เจ็ด ก็คือนิ้วชี้ เราก็มาต่อกันอย่างนี้นะครับ ด้านที่อยู่ในวงสีเหลืองก็มีทั้งหมด เจ็ด เลขก็เป็น เจ็ดสิบ ส่วนข้างบนนะครับ ด้านซ้ายไม่มีนิ้วเหลือก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ คูณกับด้านขวาเหลือ สาม นิ้ว ศูนย์ คูณ สาม ได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้น สิบ คูณ เจ็ด จึงได้เท่ากับ เจ็ดสิบ นั่นเอง ทีนี้อาจารย์จะยกตัวอย่าง หก นะครับ คูณกับตั้งแต่ หก ถึง สิบ ว่าได้เท่าไหร่กันบ้าง เราก็จะเห็นว่า หก คูณ หก ก็วางทางนี้เลยนะครับ หก คูณ หก ข้างล่างมี สอง นิ้วก็เป็น ยี่สิบ นะครับ ส่วนข้างบน ก็เป็นสี่คูณสี่ได้สิบหก ยี่สิบบวกสิบหกก็ได้เท่ากับสามสิบหก หกคูณเจ็ดก็คิดด้วยวิธีเดียวกันก็ได้สี่สิบสอง หกคูณแปดก็ได้สี่สิบแปด หกคูณเก้าก็เป็นห้าสิบสี่ และหกคูณสิบก็เป็นหกสิบ สำหรับการคูณเลขตั้งแต่หกถึงสิบนะครับ เราสามารถสลับเลขกันได้นะครับ เพราะว่าการสลับเลขกันนั้นไม่มีผลต่อผลคูณนะครับ เช่น แปดคูณเจ็ดก็มีค่าเท่ากับเจ็ดคูณแปดนะครับ คุณผู้ชมสามารถใช้มือไหนเป็นเจ็ดมือไหนเป็นแปดก็ได้นะครับ ผลคูณมีค่าเท่าเดิม สำหรับคลิปวิดีโอนี้อาจารย์ก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ อยากรู้เรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆอีกอย่าลืมกดปุ่มติดตามช่อง Master N นะครับ เพราะคณิตศาสตร์เป็นมากกว่าตัวเลขไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ